สวัสดีครับ ผมมีพระเครื่องมาแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นพระเครื่องหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ มีเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชปีสองหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะ องค์นี้ผิวแดงๆเลยสภาพสวยนะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินที่พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากนะครับนี่ ปีสองหนึ่งนะปลุกเสกที่วัดราชบพิตรนะครับ เกจิร้อยแปดรูปโดยประมาณมาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ ก็ครูบาอาจารย์เก่งทั้งนั้นนะนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีแบบเนี้ยนะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์แบบนี้นะนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับหลวงปู่เพิ่มแบบเนี้ยหลวงปู่ถินวัดป่าเลไลนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงคือเยอะมากนะครับสายกรรมฐานก็มาเยอะนะหลวงพ่อสมชายแบบเนี้ยนะครับ พระอาจารย์วันแบบนี้นะครับปีสองหนึ่งนะก็เป็นเหรียญดีน่าเก็บประสบการณ์สูงนะครับอ่าองค์นี้แดงๆเลยใครสนใจนะ องค์นี้ผมเปิดไว้สองร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับสภาพสวยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระเจ้าตากสินนะครับทรงม้าชูกระบี่แบบนี้นะชูดาบแบบนี้เห็นไหมผิวแดงๆสวยๆนะ นะครับพญานาคซ้ายขวาคมชัดนะครับ นี่ปลุกเสกห้าวันห้าคืนเลยนะครับ ข้างล่างก็จะเขียนนะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับองค์อาจกล้าหาญสู้เพื่อชาตินะครับ นี่ก็เป็นเหรียญบุคคลสำคัญของประเทศไทยที่น่าเก็บมากๆนะครับด้านหลังก็เป็นธรรมจักรนะครับ แล้วก็กำกับปีพศนะพศสองห้าสองหนึ่ง นะครับ นี่สองร้อยสี่สิบราคารวมส่งนะครับองค์ตามในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับลูกค้าใหม่ก็ add ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อ ไอ ดี ไลน์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับเหรียญพระเจ้าตากสินนะนะครับแล้วก็มีหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง นะครับ มหาปราบนะครับรุ่นนี้หลวงพ่อรวยปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ราชาเลิกห้าเจ็ดนะครับ น่าเก็บมากๆเลี่ยมพร้อมใช้เนื้อทองฝาบาทสภาพสวยๆนะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมจะมีโค้ดด้านหน้านะมีโค้ดด้านหน้าซ้ายขวา นะครับตัวหน้าแบบนี้นะครับผิวเหลืองๆสวยๆเลยนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนั่งเต็มองค์ ดูความสวยเห็นไหม สวยเดิมเลยนะครับแล้วเลี่ยมพร้อมขึ้นคอนะ นี่ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับมีลานหมายเลขด้วยนะครับองค์นี้จะเลขสี่แปดห้านะครับ สี่แปดห้านี่ เลขสามหลักนะนะครับด้านหลังก็จะเป็นหนุมานขี่สิงห์ นะครับลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะครับหนุมานสวยๆแบบนี้นะ องค์นี้ได้เลี่ยมนะครับองค์นี้แบ่ง สองร้อยหกสิบบาทรวมส่งนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับปีห้าเจ็ดนะครับหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับราชาเลิกห้าเจ็ดนะครับใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับสองหกศูนย์รวมส่งองค์ตามในคลิปนะครับอ่าโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับพระเครื่องหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวทยอยคัดพระลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ